พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีร่องมรสุมหรือร่องฝนพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมีริมความกดอากาศสูงปกคลุมภาคใต้ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกชุกหนาแน่น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ส่วนภาคใต้ ท้องฟ้าปลอดโปร่งแดดแรงและมีฝนน้อย ส่วนซุปเปอร์พายุไต้ฝุ่นรากาซา จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนในวันนี้ คาดว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กันยายน จะเคลื่อนตัวสู่อ่าวตังเกียและขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ อิทธิพลพายุนี้จะทำให้มรสุมที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นในช่วงดังกล่าว ภาคเหนือมีฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ด้านตะวันออก สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี เน้นด้านชายแดน สุพรรณบุรี นครปฐม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราด้านติดปราจีนบุรี และด้านติดภาคกลาง จันทบุรีและตราด ภาคใต้มีท้องฟ้าปลอดโปร่งแดดแรง อากาศร้อนในตอนกลางวัน อากาศแจ่มใสไร้ฝน ฝนค่อนข้างน้อย โดยมีฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ทะเลฝั่งอ่าวไทยและอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ทะเลฝั่งอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร